สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบ้านบอลแมนนะฮะกับค่ำคืนวันอาทิตย์ หก คู่เดือดพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม คู่แรกลีดส์ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่ที่สองเอฟเวอร์ตันพบกับเบรนท์ฟอร์ด คู่ที่สามฟูแล่มพบกับลิเวอร์พูล คู่ที่สี่นิวคาสเซิลพบกับคริสตัลพาเลซ คู่ที่ห้าสเปอร์พบกับซันเดอร์แลนด์และคู่สุดท้ายนะครับผมแมนซิตี้เปิดบ้านพบการมาเยือนของเชลซีนะครับผมกับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มากันที่คู่แรกนะฮะคู่นี้ลีดส์ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผม มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะไปสองเสมอไปสามนะครับช่วงนี้ถือว่าฟอร์มคงเส้นคงวานะฮะสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมทีมผู้มาเยือนนะฮะห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะไปสองเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งนะครับผม มาดูกันที่ head to head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับผมในบ้านลีดส์ยูไนเต็ดแพ้กับแมนยูไป สองต่อศูนย์นะครับและในบ้านแมนยูนะครับผมเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดไป สองต่อสอง นะครับผม มาดูที่แบบแผนการเล่นนะครับผมลีดส์ยูไนเต็ดจะมาในแบบแผน สาม ห้า สอง นะครับและแมนยูนะครับผมจะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ สำหรับคู่นี้เล่นในบ้านลีดนะครับผมก็ถือว่าลีดช่วงนี้ฟอร์มคงเส้นคงวานะครับผมก็ขอให้คู่นี้นะฮะ เสมอครับเสมอมีแต้มไปนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับ ไปกันต่อที่คู่ที่สองนะฮะคู่นี้เอฟเวอร์ตันพบกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมคู่นี้เตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างเอฟเวอร์ตันนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะไปสองเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะฮะชนะไปสองเสมอไปหนึ่งนะฮะแพ้ไปสองนะครับผม มาดูที่ head to head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับผมฤดูกาลที่แล้วนะฮะก็ในบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะฮะเสมอกับเอฟเวอร์ตันไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับและในบ้านเอฟเวอร์ตันนะฮะเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับผม มาดูกันที่แบบแผนการเล่นนะครับผมเอฟเวอร์ตันจะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับและเบรนท์ฟอร์ดจะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านเอฟเวอร์ตันนะครับผมก็ช่วงนี้ฟอร์มก็กำลังกลับมาทั้งคู่นะครับผมก็ แต่ว่าขอให้เบรนท์ฟอร์ดนะฮะเก็บชัยชนะไปได้ในเกมนี้ครับ ไปต่อที่คู่ที่สามนะฮะคู่นี้นะครับผมฟูแล่มนะครับผมเปิดบ้านพบการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะฮะคู่นี้เตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับผม มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มกันหน่อยนะฮะฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับผมทีมผู้มาเยือนนะฮะฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะไปสี่เสมอไปหนึ่งนะครับผม มาดูที่ head to head สำหรับคู่นี้นะฮะเจอกันในฤดูกาลที่แล้วนะครับผมในบ้านฟูแล่มนะฮะลิเวอร์พูลแพ้ไปสามต่อสองนะครับและในบ้านลิเวอร์พูลนะครับผมเสมอกับฟูแล่มไปสองต่อสองนะครับผม มาดูที่แบบแผนการเล่นนะครับผมฟูแล่มจะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับและลิเวอร์พูลจะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านฟูแล่มนะครับผมขอให้ฟูแล่มนะครับผมเก็บแต้มไปได้ในเกมนี้ครับ ไปกันที่คู่ที่สี่นะฮะคู่นี้นิวคาสเซิลนะครับผมพบกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้เตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับผม มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลกันหน่อยนะฮะฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะไปสองเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองนะครับส่วนคริสตัลพาเลซนะฮะทีมผู้มาเยือนนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะฮะ แพ้ไปสี่นะครับผมแล้วก็เสมอไปหนึ่งนะฮะถือว่าทำฟอร์มได้ไม่ค่อยดีนะฮะสำหรับพาเลซช่วงนี้นะครับผม มาดูที่ head to head สำหรับคู่นี้นะครับผมใน ฤดูกาลที่แล้วนะฮะก็ในบ้านของนิวคาสเซิลนะครับผมชนะคริสตัลพาเลซไปได้ห้าต่อศูนย์นะครับและในบ้านคริสตัลพาเลซนะฮะเสมอกับนิวคาสเซิลไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ มาดูที่แบบแผนการเล่นนะครับผมนิวคาสเซิลจะมาในแบบแผน สี่ สาม สาม นะฮะและคริสตัลพาเลซจะมาในแบบแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมเล่นในบ้านนิวคาสเซิลนะครับผมก็ขอให้นิวคาสเซิลนะครับเก็บแต้มไปได้ในเกมนี้ครับ ไปกันที่คู่ที่ห้านะฮะคู่นี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมพบกับซันเดอร์แลนด์นะครับคู่นี้เตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับผม มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับ ส่วนซันเดอร์แลนด์นะฮะทีมผู้มาเยือนนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะไปหนึ่งนะฮะเสมอไปสามแพ้ไปหนึ่งนะฮะซันเดอร์แลนด์ช่วงนี้ฟอร์ม drop ๆนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่านักเตะไปเตะบอลถ้วยแอฟริกานะครับ มาดู head to head ที่เจอกันนะฮะของคู่นี้นะครับผมต้องย้อนกลับไปในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด เลยนะฮะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็ซันเดอร์แลนด์ในบ้านเสมอกับสเปอร์ไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับและสเปอร์นะฮะในบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับผม มาดูที่แบบแผนการเล่นนะครับผมสเปอร์จะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับและซันเดอร์แลนด์จะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะเล่นในบ้านสเปอร์นะครับผมก็สเปอร์ช่วงนี้กำลังกระตุ้นฟอร์มนะฮะก็ขอให้สเปอร์เก็บแต้มไปได้ในเกมนี้ครับ และมาถึงคู่สุดท้ายนะฮะคู่นี้บิ๊กแมตช์นะครับผมก็คู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะเปิดบ้านพบกับเยือนของเชลซีนะครับผมคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้หน่อยนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะรวดทั้งห้านัดเลยนะฮะกำลังบดบี้กับอาร์เซนอลนะเพื่อแย่งชิงตำแหน่งของจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม ส่วนทีมผู้มาเยือนอย่างเชลซีนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับผมชนะไปสองเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นนัดแรกนะครับที่มีการเปลี่ยนโค้ชเกิดขึ้นนะครับผมเพราะว่าเอนโซมาเรสกานะครับผมเพิ่ง มีคำสั่งโดนปลดไปนะครับผมก็มาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง และมาถึง Head to Head คู่นี้นะฮะในฤดูกาลที่แล้วนะฮะในบ้านแมนซิตี้นะฮะเอาชนะเชลซีไปได้สามต่อหนึ่งนะครับและในบ้านเชลซีนะฮะแมนซิตี้เอาชนะไปได้สองต่อศูนย์นะครับผม สำหรับคู่นี้นะฮะแมนซิตี้จะมาในแบบแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับและเชลซีจะมาในแบบแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผม สำหรับคู่นี้นะฮะก็เป็นบิ๊กแมตช์นะครับผมเล่นในบ้านแมนซิตี้นะฮะที่อิติฮัดสเตเดียมนะครับผมก็ ยังไงก็ขอให้เป็นแมนซีก่อนแล้วกันนะฮะที่เก็บแต้มไปได้ในเกมนี้ครับผมเพราะว่าเขาแข็งจริงๆนะฮะสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ และนี่ก็คือหกคู่เดือดพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมในค่ำคืนวันอาทิตย์นะฮะที่นำมาวิเคราะห์ฟันธงให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้ฟังกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการให้กำลังใจสำหรับช่องของพวกเรานะฮะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการดูบอลในค่ำคืนนี้นะฮะไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ